เล่นตัวได้
เออไม่ได้แล้วเขียน
กูเล่นตัวกับดัก
ไปไป
กูเล่นตัวมากับดักแล้ว
ลองหัดใช่ไหม
เออหัดหัด
มันไม่ชินอ่ะ เชื่อกูกลับมาเล่น Viper เล่นไม่เป็นเฉย ไอสัตว์เอ้ย
เหมือนกูเล่น Phoenix เหี้ยแล้ว แฟดหน้าตัวเอง
เหี้ย กูเซ็ตไม่ทันอ่ะไอสัตว์เซ็ตแล้วกูกลับมาไม่ทันกูตายแทน first shot อีกแล้วครับท่าน
แม่งแม่นเลยปัก
อะไรกันครับเนี่ย มันให้กูนัดเดียวอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ยังกับเลมโบไอ้สัส
ปัก แตกเหี้ยอะไร
เพื่อนหลับกลางอากาศนี่
มึงจะเล่นแบบเรนโบว์
ไม่ได้เฮ้ย
เล่นฟอร์ดไนท์
พวกนี้มันน่าเบื่อ
พ่อแบบ Fortnite กระโดดเอาซองมากระโดดยิงนะ
เออ
สร้างเด
แล้วกดสร้างกำแพงก็ได้ไอ้เหี้ยเออ
เอ้ย
สร้างกำแพงก็มีอะตัวเนี้ยตัวผู้หญิงอะไอตัวฮิวอะ
โอ้โหด่านไม่ก็แคบอยู่แล้วเฮียถ้าแม่งสร้างเฮียอะไรดี
เดี๋ยวนะ
ว่าเอ้ย
ถ้าเอาถ้าเราทำลังเทียม
เล่นแบบ Apex Legends ก็ได้
เราเก็บเราจะไม่
Apex Legends ไอ้เหี้ย
เล่นแบบเกมใหม่ดีกว่าเล่นแบบ HyperScope วิ่งยิงกันบนหลังคาอ่ะ
เหี้ย
ใครอยู่ ใครจะเป็นเพื่อนกระจอกเลย
เฮีย
กำลังคิดอยู่ว่า
แหลกทีนี่คือลบเกมทิ้งเลย
เรา
มองเร็วเกินไม่ไหวอ่ะไอ้เหี้ยเร็วเกิน
กำลังคิดอยู่ว่าถ้าทำเป็นลังแท้หมดใช่ไหม
แต่มันก็น่าเล่นอยู่นะ HyperScope
เวลาเราเก็บเราต้องใช้ hopper เก็บอย่างเดียวไง
Apex Legends
เฮ้ยเราต้องใช้
รอรอรอ Apex ลง Steam โหลดมาเล่น
ได้ไหมกัน
ถ้าเราทำลังเทียมใช่ไหม
Apex
เราจะเก็บได้
Apex Legends
มันลงแค่สามเว้ย
ถูกไหม
หมดแล้ว
แยกตีอย่างแยกตี
อ่าแล้วมาเจอกันนะ
โอ้
มันแบบพร้อมกันสนุกมาเจอกันเลย
เออเจอกันนะ
ขวดเหี้ยตีหกไอ้สัส
ไม่เอก็ทำเลย
โอ้ตีหกกูโดนเกมแบน
จะเอาแบบไหนดี
อ่าแล้วแล้ว
มาด้วยกัน มาด้วยกัน
แยกเป็นตีละสาม
ลงที่เดียวกันฟาร์มของพร้อมกันส้นตีนสัส
เพื่ออะไรเราเล่นเกมนี้เราเล่น Apex เราเล่นไม่เป็นเลย
มึงไปเล่นเกมอื่นมึงก็เล่นไม่เป็นแล้วไอ้เหี้ย
Match found.
แม็กซ์กระเป๋า
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยเหี้ยด่านนี้
เล่น
ไม่เป็นไรสไปรัสเราเล่นไหวอยู่เหี้ยด่านนี้น่าจะไหว
ไปเราเล่น
ฮัลโหล
อะไร
ฮัลโหล
อะไร
แย่งกูแย่ง
ตอบแล้วก็ไม่ตอบ พอตอบแล้วก็ไม่ถามไม่ไม่ตอบ
เลสอยากเล่น
ถามแล้วก็ไม่ตอบถามก็ไม่ตอบมันคืออะไรวะ
อยากเล่นมานานแล้ว
ไม่พอเราตอบมันมันก็ไม่ตอบเราไง
มันไม่แยกอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
ไปนอนเถอะไปนอนเถอะ
นอนเถอะหาวขนาดนี้เขาจะหาวขนาดนี้ไปนอนเถอะ
หาแบบไม่ไหวแล้ว
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
กูกูกูไม่กูไม่ไหวแล้วอะ
กูไม่ไหวแล้ว
เอากูไปจากที่นี่
เออไม่ไหว
แล้วเนี่ย
อะไรกันครับเนี่ย ตู้มตาม
เงียบเงียบนะ
อื้อหือเหี้ยลูกซอง
B short B short heaven heaven ช่วยช่วยช่วยบอเบ้บอเบ้ดูไว้บอเบ้บอเบ้ดูดู A ไว้
ดูดู
เหี้ยบีเยอะบีเยอะ
เยอะไปช่วยเอาไปช่วย
จะมาจะมากูกูอ้อมให้เป็น
เหี้ยวกันเหี้ยวกัน
กูลองกูลองอ้อมไปอีกทางหนึ่งไปหนึ่งกูลองอ้อมไปทางหนึ่ง
ระเบิดอยู่ตรงนี้ระเบิดอยู่นี่
One enemy remaining.
ว้าว
There.
นี่เหี้ย
เรียบร้อย
สวย
จบเกม easy motherfucker โอ้คนได้เก็บสี่
ไม่
ไม่เอ
โอ้
ไม่
อดเรียก
ไม่เอ
โอ้ไม่เอส
ไม่เอ็ด
ไม่เอ๊
ไม่รู้เรื่องเลยเล่นงง
ไม่เอ็ด
no ไม่เอ
First pick ไอ้สัตว์
เฮียคนโหแมตช์แรกเก็บสี่อ่ะโหเกินเกิน
เอ
เกิน
สวย
คือกูจะไปต้องมาขนาดนี้ไหมเนี่ยเอาไปเลย
We are fight We are Valorant
ไอ้เหี้ยใครแม่งกด
เอบูปี
ปาสแกนใส่กู
อืมมาบี
เยอะไหมเยอะไหม
กูส้นตีนนะเราไอ้เหี้ยโซว่า YouTube ไอ้สัส
สวยเลมอน
ตายตายตาย
เราไปแจมเราไปแจม
กำลังกำลังไป B กำลังไป B กำลังกำลัง mid mid กำลังไป mid เลย
อุ้ยเหี้ย
โอ้ยเฮียสเกลเจนเพชรเพื่อนฮัลโหล
อะไร
ตรงกูตรงกูตรงกู
โอเคได้ได้
ไม่กลับมันย้อนกลับมันย้อนกลับไปมันย้อนกลับ
mid นะ heaven heaven
มันย้อนกลับมันย้อนกลับไปมันย้อนกลับไปมันย้อนกลับไปยิงได้ไหม
อุ้ย heaven heaven เจ็บมากเจ็บมากเชี่ยเอ้ยแม่งเรียกว่ามันออกมา
เอามันมาหนี
กูบอกกูบอกอยู่มันย้อนกลับไอ้เหี้ยยิงสไนทะลุสองเลย
เฮ้ยโอ้โหยิ่งกว่าออฟอีกไอ้สัตว์ทะลุสอง
สาชุดาวสุดยอดว่ะ
น้อยดอกน้อยดอกน้อย
เราได้กัน
เอาเลยเหรอเอา
โอ้โห
ไอ้ตั้ม
น้อย
โอ้บายบายบายตังก็มี
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ตังพี่ก็มีอะค่ะ
แม่ง
อะไรอะไร
อารมณ์อารมณ์การเล่นเหมือนเก็ตเลยสุดยอด
เฮ้ย site B site B เช็ค site B เช็คหน่อย site B site B site B คน
ไซบีเคลียร์
สักหน่อยก็ไซคอเลยใช่ไหมการ
เฮ้ย
โอ้
เหี้ยแปะแปะสแกน
บ้าเอ้ยโอ้เอ็กซ์นายเป็นคนอย่างนี้เหรอสวย
เชื่อแพ้ต่อหน้าเพชรเพชรยิงไปครั้งหนึ่งแล้วไม่ไปเห็นเลย
มันก็ยังวางต่อ
จังไรชิบหายไอ้เหี้ยจังไร
วางต่อไอ้
เหี้ยวางต่อไอ้สัสเลย
มันมีจิตใจแน่วแน่มันข้ามผมไม่ได้หรอไอ้เหี้ย
ใจเขามันแน่พออ่ะเออ
นิ่งใครใครนิ่งสุดคนนั้นชนะไง
ไอ้เหี้ยแบบโดนยิงโดนยิงไปนั่นแล้วแบบใจจะเหี้ยเอาวางหน่อยวะ
วางก็วางวะไอ้เหี้ยวางก็วาง
สักหน่อยวะเออสักหน่อยวะ
ขนาดนี้แล้ววะไอ้เหี้ย
ทุเรศเลย
เอ้ยอะไรกันครับเนี่ย
เออ
มาเอ
เซนคนจะมาเองนะ
มาเอชมาเอช
ไม่
ขอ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 ปืนหน่อยได้ไหมขอปืนหน่อย
โอ้ยตัง
คุยไข่หมา
เออ
ไม่มีตังค์แดกแล้ว
ปืนดี
ไม่มีตังค์จะแดกแล้วเหลือเก้าร้อยบาท
โคตรจน
กูก็โจรเนาะ
เอ้ยมันมาวะ
อีกเลี้ยวผมสแกนสุดตีนนี้โซว่า YouTube ไปเหี้ย
ด้วย
โอ้ไอ้เหี้ยมันรู้ได้ไงวะ
fucking
มิกตรงตรงบันไดมิกตรงบันไดข้างๆอ่ะ
โอ้ยเหี้ยผ่ากลางเลยควยเหยเห็นปะเห็นปะ
motherfucker
อุ้ย site A site A bomb ตกเชี่ยเหรอเชี่ยแม่งเข้าแบบ
เดี๋ยวจริงไง
rushing เออแม่ง rushing จัดเลย
Spike planted.
ตรงขวาตรงบันไดอ่ะ
อาจจะอยู่บันไดนั่นแหละ
อุ้ย
ยูเซนยูเซนยูเซน
น็อตตรงไปขวา
Last player standing.
เฮเว่นเฮเว่นเฮเว่น
อื้อหือ
ข้างบนข้างบน
ปืนไม่ไกล
เฮเว่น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 อ่ะเออนั่นนั่นตรงนี้ heaven
ไกลไกลไกลเพชร heaven
เอ้ย
One enemy remaining.
เอเกือบตัดตัด A ตัด A ตัด A สวยสวย
โจ
น่า
อื้อหือ
อุ้ย
สวยเพื่อน
เห็นแดงๆแล้วอ่ะพี่
ปึ้มอยู่ดี
ไม่เป็นไรเมื่อกี้กู save ไอ้เชี่ยเงินไม่มีเล่ได้ไหม
ดูดูเงินกูได้สัตว์ห้าร้อยบาทให้ดู
ห้าร้อยบาท
จริงจัง
<laughs>
เอาพี่เชื่อ
เจ๋งสุด
I'm saving
โอ้นี่มัน
เฮ้ยไม่ได้แล้วต้องแก้เกมแล้วไม่ได้แล้วที่โหลแล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
แล้วการจบแล้ว
มาแล้ว
ได้ไงเนี่ย
เอ็กเพื่อนช่วยเอ็กเราอยู่ที่โหลเอ็ก
โอ้ยจบแล้วการจบแล้ว
การกูบอกถ้ามันอยู่ต่ำกูควรคิดแล้วจริง
ควรควรคิดผิดคิดใหม่แล้วการจริง
ไม่
ๆโอ้ไม่ลองนะลูก
ตีคะแนนตื้นแล้วต้องตีคะแนนตื้นแล้ว
ไม่ไม่ลองนะลูกนะ พวกนายนี่นะ
โอ้แม่งมึงข่วยเอ้ยโดนหัวกูเฉย
ไปไม่ได้แล้ว
อุ้ย
เอเยอะเอเยอะเอเยอะมากเอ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 
โอ้โหยิงเหี้ยอะไรกูยิงเหี้ยอะไรกู
จังวะ
ต่ำเกิน
Last player standing.
What What the fuck What the fuck What the fuck On on on
You will not planted.
เฮียกระตุกจังวะไอ้เหี้ย
เพื่อนเลยเหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดโปรแล้วแบบ
กระตุกไอ้สัส
save save อะไร save save off save off ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
โดนโดนชีพหายแล้วได้แล้วได้แล้ว
มาแล้ว
เล่นเพื่อนเล่นเพื่อนหน่อยเล่นเพื่อนหน่อยเล่นเพื่อนหน่อย
อื้อหือ
สวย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 แล้ว
แม่งมาโคตรมีตัวอยู่ข้าง
ตาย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 เสียตายออฟตก
สวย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 
มีตัวอยู่ข้างกูมีตัวอยู่ข้าง
คุมคุมคุมโอเคโอเค
ระวัง กูดัก
ไอ้เหี้ย
เชี่ยไม่เข้าเอ
โอ้โหแม่นจังวะยัดแม่
บอมบอมไปไหนบอมไปไหนบอมไปไหน
อันนี้คือเล่นอะไรอยู่ธรรมดาหรือแรงเนี่ย
ธรรมดา
Spike planted. Last player standing.
อื้อหือเหี้ย
เล็งรอ
What the fuck
โอ้
สวยเพื่อนไอ้เหี้ยสี่ต่อสี่
แม่งเอเยอะจริง
ซีเรียสเพซีเรียสเพซีเรียสเพแล้ว
ตะโขกตะโขกไม่ขึ้นเลย
มึงเคยเล่นแล้วเหรอ
ก็ยังว่ากูสองสามวันก่อนกูโหลดมาเล่นยังว่าอยู่
ใครวะวะ
กู
ไม่ชอบยังไงก็ไม่ชอบนายรู้หรือเปล่า
กูไม่ได้แอบกูไม่ชอบไอ้เหี้ย
มีมีมี
บีบีบี
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูนี่หว่าไอ้เหี้ยร้อน
นายทำถูกแล้วบอมเบ้นายอย่าไปเล่นเลย
แม่งโล่งจังวะ
เฮ้ย
โอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เยอะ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 
ไม่น่า Free Fire เลยกู
site B ป่ะ site B ป่ะ site B ไหม
เอ
One enemy remaining.
มิด มิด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 
น่าจะเข้าบี
มิดมิด
อย่าอย่าบุกอย่าบุกอย่า
สวย
I hate visiting underground doctors.
ปืนก่อนเอาปืนก่อน
เบ้เอาลายปืนน่ะโอ้โห
ไม่เอาไม่เอา
Last round in the half.
บายบายบายตาสุดท้ายตาตาสับตาสับบายเลยบายเลย
หมาป่าเลยนะเว้ย
เอาความเหี้ยอะไรนะเอาไปกูก็ตาย
บีบี
I see someone here.
มี มีกี่ตัววะตัวเดียวอ่ะ
เชโด
นายทำได้อย่างไร
โอ้ยเหี้ยกล
อยู่ในรูอ่ะการ
อยู่ไหน
อยู่ในรูไอ้
ห้องอะไร
heaven B อ่ะ
One enemy remaining.
สวยครับ
เฮ้ยหลังหลังหลังดูหลังดูหลังดูหลังตรงนั้นมันตรงนั้นมันเข้าได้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 
Cage trigger.
โซนไว้โซนไว้
หลัง
ลิฟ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 เบ้ลิฟลิฟลิฟมา
วับ
Last player
โอ้โหปืนกลเหี้ย
มึงบอกกูโดนคนนี่เลย
What the fuck
เกือบเหี้ย
เอาหน่อยเอาหน่อยปลุกชีพปีศาจ
การมาแล้ว
โอ้ยปีศาจ
การมาแล้ว
เฮ้ยที่สามอ่ะอ่าต้องที่หนึ่งต้องที่หนึ่ง
เก็บมึงเก็บสไปซ์ไปคนหนึ่งดิชอบกินโค้ก
ไม่อยากเอาไว้อะอย่าเอาไว้กับกูได้ไหมอะ
มามาให้กูมาให้กูมาให้กู
ไอ้คนเดียวอ่ะได้ไหมกูจะแยกไป
โอ้โห
อะไรกันครับเนี่ย
เมื่อไหร่เมื่อไหร่จบเกมนี้กูลบเกมทิ้งไงสัส
อย่าลืมลบ Discord ทิ้ง
เออเหี้ยสำคัญเลยสัสเฮ้ยใจเย็นมีเลนหนึ่งตัว
โอเคเพื่อน
ระวัง
ไม่สั่งให้เอาเลย
ทางขวาเลย
เฮ้ยออกมา
สวย
บุกแล้วบุกแล้วบุกแล้วเออ
บอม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 
Put down.
สวยตัวเดียว
กำลังกำลังแฟนกำลังแฟนกำลังแฟนกูว่ากูได้กันกู ด้วย
เหี้ยข้าง
โอ้โห
Planted the spike.
เออ Reyna อยู่ B Reyna อยู่ B
ปล่อยเลยปล่อยปล่อยเซอร์ปล่อยเซอร์
ปิดไว้ปิดไว้
โซนไว้โซนไว้
มาแล้วมาแล้ว
Someone.
บทเอ้ยทุย
มึงมึงรอฟังเสียงมันเดินผ่านควันมึงอะถ้ามันเดินอะนะมันอาจจะไปไอ A long ก็ได้นะ
Found you.
โอเคโอเค
อยู่อยู่
โหลดอยู่มันเห็นมึงนะเบ้
Last player standing.
เฮ้ย The fuck
ไม่น่าเดี๋ยววิธีเดียวกับมัน
เกมไอ้เหี้ยเกมจริงเกมเกม
ลบทิ้งการลบทิ้งบอกเลยลบทิ้ง
เหี้ยคือแบบฮะฮะอะไรเงี้ยฮะกำลังกำลังไปเทกำลังไปเทกำลังไปเท
เหี้ยอะไรวะเนี่ยมองไม่เห็น
ตาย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 
มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
แพนแพน
แอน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 
โอ้อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ซี ที ซี ที
One enemy remaining.
ตาย
ตัวเดียวตัวเดียวอยู่ heaven
อยู่ตรงกูเนี่ย
โอเคโอเค
ระเบิดนะ
ยิงกับกูอยู่เมื่อกี้
ทำเหี้ยอะไรกำลังเดินกำลังเดินมัน reload เดินเข้ามาแล้ว
มันรอเราเดินออกไป อืมเฮ้ยเดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
เก็บ skill ไว้เลยกูลืม มันบอกว่า
ระวังนะระวังระวังระวัง
กูกูยิงกูยิงกูยิง
An injured dog bites hard.
เหี้ยแบบ smoke หนาจัดมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
หมดแล้วจังหวะนี้หลอนไปหมดแล้ว
กูอยู่
ว่ะ มีได้
กูรอนะกูรอกูรอกูรอ
เดี๋ยวใบตาให้แล้วไปเลยนะใบตาได้ใบตาได้ไปยัง
ปกควันแล้วมาสามเอาเลย
ตายตายตาย
สวยสวยแพนแพนโอเค
กูวับเข้ามาแพนเลย
เดี๋ยวนะดิว เราสามารถวางรังผึ้งไว้ตรงดินได้ไหมวะ
ไม่เคยท
แล้วมันวางรังผึ้งตรงดินได้ไหม
เอ้ยเหี้ย
ฮะ
มันวางรังไว้ดินได้ไหม
ปัดหน้า
เกลียดเอาไว้ข้างบน
ทีทีที
อื้อหือ
Enemy removed.
ตายตาย
เฮ้ย ซี ที ซี ที
เลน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 
Enemy remaining.
ซี ที ซี ที ซี ที
เฮ้ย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 เดินผ่านกันงี้เลย
เอ้า
ตาย
เฮ้ยไอ้เหี้ยสองตัว
ไม่ใช่ละมุนสัมผัส
อ้อมมันอ้อมมาอ้อมมาอ้อมมาสองตัว
Opponent killed.
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
เก็บ bomb เก็บ bomb เก็บ bomb
อีกตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
โอ้เหี้ยอยู่นี่อยู่นี่
อยู่อยู่อยู่ไหนอยู่ไหน
เออยู่เออยู่เอ
แฮนบีแฮนบีแฮนบี
รอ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 
ไปไป B เลยไป B เลย
ไป B ไป B รอรอไว้คนหนึ่ง
รู้สึกน่าจะวางกับพื้นได้อยู่มั้ง
มันอยู่ตรงมุมประตูอ่ะมันอยู่ประ
ถ้าวางกับพื้นได้ก็จะได้ คือแบบว่าเอ้ยแต่ถ้าวางกับพื้นก็จะเสียพื้นที่ของต้นไม้
มัน
ระวังระวัง ซี ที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 
วางสูงสักสองบล็อกแล้วกัน
สวย
ว้าว
เมจิ
เคสธุรกิจ
เฮ้ยเกมนี้ไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
เอ้ย
ไม่เลมอนเดอะแบร์เลมอนเลมอนเลมอน
เอ้ย
ลบเกมทิ้งลบเกมทิ้งลบเกม
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรวะอะไรอะไรวะ
เลมอนคือใครวะ
เริ่มเกมอีกแล้วฮะ
เลมอนไม่ใช่หน่อย
เลมอน
เออ
อ๋ออ๋อเสียงผิด
มันจะเข้ากับตรงนี้
โอเค site A site A มี
เลมอนเลมอน
ปิด A long เข้าไง
จะออกเสียงไงก็ช่างอ่านว่าเลมอนอยู่ดี
อุ้ยเหี้ย
มะนาว
ไปตาไปตาไปเลย
มะนาวนี่แหละ
ใช่ไหมเอาเลมอน
Interrogation
โอ๊ยหลังหลังอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยจากจากน้ำน้ำน้
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
โอ้แม่มึง
ำกูชุบมึงมาทำไมแล้วเล่นแล้วเล่น
อุ้ย
Last player standing.
โอ้ยเหี้ย
ไปตาย
เหี้ยอะไรเนี่ย
แต่ก่อนอื่นกูต้องไปหา
เฮ้ยเอกไปฝากทำมันหน่อยไอตัว เอ็น บี ซี อะไรนั่น
อะไรนะ
You will not kill my ally.
เอ็น บี ซี
เอ บี ซี ตัวไหน
วางวางวาง
เอ อต้องเอารถไฟมาเดี๋ยว
Heaven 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 heaven
ไม่ไม่ไม่เราเอาไปให้แล้วมันมันไม่รับ
โอ้โห ซี ที ซี ที
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ตรงรังผึ้ง
ซี ที ตัว
ซี
เศษ ซี ที
อ๋ออ๋อ
Last player standing.
เอ้ย
อ่า
ลองลอง
กูละกูละ
ได้ร้อยสิบ
สวยสวย
One enemy remaining.
สวย
โด
มัน
ดัดรีเฟก
เย็ดโด
ให้มันนอนผ่านไปคืนนึงก่อนให้มันจำบ้านก่อน
เอ้ยที่หนึ่งแล้วอ่ะ
โอ้
หลังคาทึบ
นี่สิ่งที่กูต้องการ
หลังคาทึบ
drop ได้ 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 drop ได้ขอมา
เป็นหลังคาทึบ
drop ได้
Can I get a drop?
มันต้องเป็นหลังคาทึบ
รัสเลยดีกว่าปะ
นั่นเลยเหรอแล้วก็ต้องกูต้องไปตาแบบบุกเลยอะ
กู
ไปบอยไปก่อนไปบอยตัวนึงก่อนให้มันรู้ก่อนให้มันรู้ก่อน
แล้วกูไม่มีตังค์ซื้อ
อื้อหือ
โดนละย้ายเดี๋ยว
แน่
Enemy spotted.
พวกมึงรอไว้ก่อนนะ
วางตรงนี้ได้ไหม
การกันเออเฮีย
นี่แน่
กูแอบเข้ามาตรงนี้แล้ว
วางตรงนี้ได้ไหม
ระวังข้างล่างเพชรมีตัว
อื้อหือ
โอ้ยเฮียแพ้แล้ว
มาโผล่ด้านล่างกูเฉยเลย
เฮ้ยทำมิ่งเฮีย
มันไปบีกันว้าไปสองตัวว้าไปสามตัวละ
สวัสดีน้องเปอร์น้องเขียวมันทำอะไรแถวนี้ น้องเขียวออกไป น้องเขียวออกไป
สวย
ชนะให้ได้นะครับ
ใครอยู่ที่ฟาร์มเป็นเดิมอะ
โอเมนตายเลสตาย
มันยังอยู่เอ
Cage triggered.
อยู่เยอะด้วย
ตามกูมาตามกูมา
Cage triggered.
แพ้เลยแพ้เลย
thirty seconds left.
เดียวไปแล้วเหรอ
แอนดี้พี่
ไม่มาหาที่หลบเลย
Planted. My ult ready.
หลบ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 
นี้เลย
เนียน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 
ชนะให้ได้นะครับ
Cutting their vision.
มีอะไรเป็นกระตุกด้วย
They will cower. Last player standing.
โอ้โห โดนห้าห้า
ไปหลบไปหลบไปหลบ
มาละ
ย่องอยู่มันย่องอยู่
ว้าว
Nowhere to run.
เตะตรงนิ่งงี้ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเลย
อ่า
Damn God man.
แดมแด
เป็นไร
Defenders win.
ดีแล้ว
ไม่ได้นะก็เจ็บ
มีมันไหวแล้วมั้ง
มีคนหาคนไปนอนแล้วหนึ่ง อี เอ
มีคนแบบร่างกายไม่ไหวแล้วหนึ่ง
แต่แต่มีคนไปแล้วหนึ่ง
เออ
ลบเกมทิ้งอะเออ
ไม่ที่อ่านเว้ยใช่โอ้โห
ซื้อซื้อมาแล้วก็ลบเกมเหี้ย
อะไรนะ
เล่นเล่นแค่มันได้วันหนึ่งอะ
ซื้อ ซื้อมาซื้อมาจะเล่น
พอ
เล่นยาวไหมล่ะเออ
ซื้อมาแล้วก็ refund เหี้ยเกมกากไอ้สัส
เกมกาก refund ได้เหรอ
ดีได้ถ้าเล่นไม่เกินสองชั่วโมง
โอ๊ย
เกินแล้วล่ะกูว่าภาคสองใช่ไหม
ใช่